แต่ไม่รู้ว่านะ ใครอีก คอมพิวเตอร์ บาฮาซา นายา ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ เจอกันทุกวันกับครูอ้อยคนสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันทุกวันกับครูอ้อยคนสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ Thank you very much. Thank you so much. You're welcome in Thailand. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนมาส่งกำลังใจคุณยาย ขอบคุณหลายๆเด้ออ้าย น้อง คือ พี่อยู่สนับสนุนคนสวยครับ <laughs> เอาเหรอ พี่อยู่สนับสนุนคนสวยเหรอ <laughs> อ้าย ช่างตองก็บ่แม่น 3,000 ละบ่ ช่างตองก็ได้ 3,000 กิโลแล้วนะคะ พี่วุฒิ พี่วุฒิช่างตองก็ได้ 3,000 กิโลแล้วนะคะ ช่างตองก็ได้ 3,000 กิโลเลยเด้อ้าย กะคือว่าละอ้ายเนาะ เฮา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เฮาก็สู้ไปอ้าย สู้กันไป เบิ่งแยงกันไป น้องอาจจะมาแบบไปเร็วแหน่จักหน่อย เพราะว่าน้องอาจจะไปเร็วแหน่จักหน่อย เพราะว่าน้องเป็นคนที่อยากทำอะไรอยากประสบผลสำเร็จ Joy in back return อะไรเนาะ เนาะนี่เนาะ อาชยา อาชยา อาชยาค่ะ ขอบคุณค่ะ Joy in P Black Return ขอบคุณนะคะ Thank you so much. อาชยา you come from? อาชยา you come from? ไม่รู้ ไม่รู้ หรือว่าเป็นคนไทยก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่เป็นผู้หญิงนะคะ ดูโปรไฟล์แล้วเป็นผู้หญิง แต่ไม่ได้ อ้ายเจ้าเบิ่งโปรไฟล์ให้น้องเนี่ยน่ะ เป็นแม่หญิงบ่น่ะ <laughs> มื้อนี้ฝรั่งเขามาหาข่อยไหมอ้าย มื้อนี้ฝรั่งเขามาหาน้อง ป๊าด คือว่าไฮโซค่ะ แต่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยาย Thank you so much. You're welcome. อ้าว ไอเดียทำกิน สวัสดีค่ะแม่ชม แม่ชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะแม่ชมที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ชมเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานเมื่อคืนพาหลานไปหาหมอเป็นยังไงบ้างพี่ชม แม่ชม โอเคไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ชมเมื่อวานพาหลานไปหาหมอเป็นยังไงบ้างหลาน หลานโอเคอยู่ใช่ไหมแม่ชม โอเคจ้าอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ก็ห่วงกันเนาะเพราะว่า หน้าหนาวคือว่าแล้วเนาะหน้าหนาวนะแม่ชม หน้าหนาวมันก็ มันกระไรกระไรอยู่ ขอบคุณนะคะแม่ชม อ้าวครูอ้อย คนสวย channel ครูอ้อยคนสวย channel ดีค่ะ อ้อยอันตอนขอบคุณจ้าแม่น้อยขอให้หายไวๆนะคะขอให้หายไวๆนะคะ อ้อยตอนที่ ตอนที่ครูอ้อยเข้ามาเนี่ยพี่อันนั่นแม่อ้อย พี่ร้องไล่เบิงซื่อๆ <laughs> พี่ลองไล่ดู พี่ลองไล่ sunscreen ดูว่ามันเป็นยังไง แต่หัวไม่ไล่ไหมอย่าหัวควรเจ้าของว่าสันครูอ้อย เจ้าของไล่ไหม <laughs> บอกให้สาวโซว่าโซโซเบิ่งให้พี่กันนะพะนะโอ้แต่ยังหัวไหล ไล่กับบ่ถึงไอเดียก็บอกว่าสวัสดีค่ะครูอ้อย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจคุณยายมาส่งพลังใจพลังบวกให้คุณยาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณหลายสายนิงสายแนนจังเนี่ยมาพอกัน 641.21 ขอบคุณนะคะ ครูอ้อยเบิ่งหันฝรั่งเข้ามาไหม โพดบ่ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจคุณยาย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อวันนี้จะให้ดูบริบทการทำงาน ตอนนี้เฮ็ดหยังมาติทุกคน